สี่สาเหตุที่ทำให้ผิวเราแก่ก่อนวัยนะคะ อันดับแรกคือรังสี ยู วี ค่ะ โดยเฉพาะ ยู วี เอ ค่ะ ที่ทะลุทะลวงเข้ามาในบ้านได้นะคะ ก็จะทำลายคอลลาเจนและอิลาสตินแตกหักทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดริ้วรอยได้ง่ายแล้วก็แก่ก่อนวัยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรังสี blue light นะคะ แสงสีฟ้าจากหน้าจอมือถือ จากคอมพิวเตอร์ จากทีวี จากหลอดไฟนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ผิวเราเหี่ยวได้เช่นกันค่ะ อันดับสองก็คืออนุมูลอิสระค่ะ จากการที่เราสูบบุหรี่รับมลพิษ หรือว่าการที่เรากินของที่มีสารพิษนะคะ พวกนี้แล้วก็การเผาผลาญในร่างกาย พวกนี้จะทำให้เราเกิดอนุมูลอิสระ ซึ่งมันก็ทำร้ายผิวค่ะ ยกตัวอย่างเป็นลูกแอปเปิลนะคะ ถ้าปล่อยตากทิ้งไว้นะคะ ในอุณหภูมิห้องอย่างเงี้ย มันก็ดำขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ นี่คืออนุมูลอิสระทำลายผิวแอปเปิลผิวหน้าเราก็เช่นกันนะคะ ข้อสามก็คือเรื่องของการอักเสบระดับเซลล์นะคะ ถ้าหากว่าร่างกายเราเนี่ยมีการอักเสบระดับเซลล์เกิดขึ้นนะคะ ในทุกอวัยวะนะคะทำให้เราเนี่ยแก่ง่ายค่ะ แล้วยิ่งถ้าเกิดกับผิวนะคะ ก็จะทำให้ผิวแก่ได้ด้วยค่ะ ก็คือถ้าเรากินอาหารประเภทแป้งและน้ำตาลบ่อยๆนะคะ และน้ำมันพืชด้วยนะคะ ของทอดต่างๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดเซลล์อักเสบค่ะ เซลล์ผิวอักเสบนะคะ ก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยมีการแพ้ง่ายด้วยอะไรด้วยนะคะ ข้อสี่นะคะก็คือผิวที่แห้งเกินไปค่ะ นั่นก็คือผิวเราเนี่ยไม่สามารถสร้างเกราะป้องกันเป็นปราการที่จะช่วยเก็บกักน้ำในผิวนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยผิวแห้งแล้วก็เกิดอาการระคายเคืองง่าย แพ้ง่าย ทั้งสี่ข้อนะปัจจัยนะคะก็เกิดจากไลฟ์สไตล์ของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกทานอาหารนะคะ การนอนหลับพักผ่อน ความเครียดนะคะ ถ้าเราสามารถปรับพวกนี้ได้นะคะ ผิวเราก็จะเด็กลงเด็กลงเรื่อยๆได้ค่ะ